สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Man United ครับ ดาบิด เด เค อาร์ ดีปฏิเสธโอกาสที่จะกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงตลาดหน้าหนาวที่เพิ่งจะปิดลงไปสดๆร้อนๆที่เองครับ ดาบิด เด เค อาร์ นะครับ อดีตผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ได้มีการปฏิเสธข้อเสนอของทางด้าน Nottingham Forest อ่า Nottingham Forest คือต้องการอยากจะได้ตัวผู้รักษาประตูคนใหม่นะครับ ก็ได้มีการติดต่อครับไปที่ทางด้านดาบิด เด เค อาร์ อันนี้มาจากทางด้าน The Athletic ครับ Nottingham Forest นี่คือต้องการอยากได้ผู้รักษาประตูคนใหม่นะครับ นอกจากทางด้านดาบิด เด เค อาร์ แล้วนี่พวกเขายังมีการติดต่อไปที่ผู้รักษาที่ผู้รักษาประตูนี่หลายต่อหลายคนครับ แต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วไปได้ทางด้านแมสเซลนะครับ มาด้วยราคาอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ ดาบิด เด เค อาร์ ปฏิเสธครับ โอกาสที่จะย้ายมาเล่นให้กับ Nottingham Forest โดยข้อเสนอที่เขาได้รับนี่ก็คือมาอยู่กับ Nottingham Forest ช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ ก็คืออยู่ไปจนกระทั่งถึงสิ้นสุดฤดูกาล แล้วหลังจากนั้นนี่ก็ค่อยมาว่ากันอีกครั้งหนึ่ง แต่ เด เค อาร์ นี่ไม่ต้องการจะมาอยู่กับ Nottingham Forest ครับ ก็เสียดายเหมือนกันนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมทางด้านดาบิด เด เค อาร์ จึงปฏิเสธ Nottingham Forest ก่อนหน้านั้นก็มีรายงานข่าวนะครับว่าอาจจะได้ย้ายไปเล่นกับลีกของซาอุ แต่ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าอีก ยังคงว่างงานอยู่นะครับ นับตั้งแต่ออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คือถ้าหากเราล้างสนามไปนานๆนะครับ ไม่ได้เล่นนานๆ อย่าว่าแต่เล่นกีฬาเลย ทำอะไรก็ได้ครับ ทำงานทำอะไรก็ได้นะครับ ถ้าหากเราไม่ได้ไปกลับไปคลุกคลีกับสิ่งเหล่านั้นนานๆเนี่ย เราก็จะหมดความทะเยอทะยานนะครับ ไม่มีความกระตือรือร้นน่ะ กลัวเหมือนกันนะครับว่าสุดท้ายแล้ว ถ้าหากดาบิด เด เค อาร์ ยังคงปฏิเสธโอกาสที่จะไปเล่นให้กับทีมนั้นทีมนี้เนี่ย กลัวว่าเขาจะตัดสินใจแขวนถุงมือครับแม่ถ้าเป็นอย่างนั้นนี่ก็ถือว่าเสียดายมากๆเลยนะ แต่ก็ยังหวังนะครับว่าทางด้านดาบิด เด เค อาร์ นี่จะยังคงฮึดอยู่นะนะครับ หวังว่าจะได้ทีมใหม่เร็วๆนี้ครับ ยังคงเป็นกำลังใจให้ ก็มีคนหลายๆคนนะครับ ก็ได้ออกมาแนะนำแมนยูครับว่าแม่จริงๆแล้วควรจะไปดึงทางด้านดาบิด เด เค อาร์ กลับมาเหอะ เห็นอยู่แล้วว่าโอนาน่าเป็นยังไงบ้างครับ หลายๆลูกนี่คือเซฟด้วยสายตาอย่างเดียวเลยนะครับ อย่างเกมล่าสุดกับวูฟนี่จริงๆแล้วคือคุณก็ควรที่จะออกไอ้จังหวะออกอะไรหน่อย แต่ว่าผลงานเนี่ยแย่แย่จริงๆครับสำหรับทางด้านโอนาน่าครับ เป็นการเซ็นสัญญาที่ค่อนข้างจะน่าผิดหวัง เอาเราก็ก็คงทำอะไรไม่ได้อะครับ สุดท้ายแล้วทางด้านเอริกเทนฮากนี่ก็คงจะใช้โอนาน่าต่อไป โอนาน่าจะไม่ได้อยู่กับแมนยูจะไม่ได้เป็นมือหนึ่งก็ต่อเมื่อกุนซือไม่ใช่เอริกเทนฮากครับ ส่วนทางด้านทีมชาติกาน่าครับแหมเปิดศึกแย่งตัวอยากจะได้ทางด้านคอบบี้ไมนูหลังจากเจ้าหนูคนนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆครับนี่ก็คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปครองเป็นที่เรียบร้อยนะครับประจำเดือนที่ผ่านมาแหมผลงานนี่ไม่รู้จะสรรหาคำพูดอะไรมายกย่องเจ้าหนูคนนี้แล้ว ตั้งแต่เกมแรกที่เห็นเขาลงสนามนี่เราก็เราก็มองกันออกนะครับว่าเฮ้ย เด็กคนนี้นี่มีความสามารถเหลือล้นครับเป็นคนที่เรียกว่าไม่ลงเวลาลงเล่นนี่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับไม่มีความกดดันอะไรใดๆทั้งสิ้น เรียกว่าค่อนข้างจะนิ่งมากๆครับมองเห็นแวบแรกนะครับจังหวะแรกที่เขาสัมผัสบอลจังหวะการจ่ายบอลจังหวะการเคลื่อนตัวของเขานี่ นึกถึงใครไม่ได้เลยนะครับนอกเหนือจากทางด้านพอล ป็อกบาเท่านั้นเองแล้วแถมเกมล่าสุดนี่โอ้โหยิงประตูช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าสามแต้มเอาชนะวูฟแฮมตันมาได้และเป็นการยิงประตูที่สวยงามมากๆครับ Fergie time นี่แหละครับโอ้เรียกว่า เหมือนกับพริ้วในสนามเลยนะครับเต้นโยกแบบหลบกองหลังแล้วก็ปั่น curve เข้าไปครับ ตอนนี้ก็เลยแบบทำให้ทีมชาติอ่ะไม่ต้องพูดถึงเรื่องสโมสรแล้วตอนนี้ทีมชาติเนี่ยเริ่มต้องการอยากจะได้ตัวทางด้านเจ้าหนูคอบบี้ไมนูครับจริงๆแล้วนี่ก็เป็นนักเตะอังกฤษชุดอายุต่ำกว่าสิบเก้าปีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทีมชาติกาน่าครับพวกเขาต้องการอยากจะได้ตัวคอบบี้ไมนูเขาออกมาบอกเลยนะครับว่าสมาคมฟุตบอลกาน่านี่ก็คือกำลังให้ความสนใจนะครับอยากจะได้นักเตะที่มีความสามารถนะครับจากหลายๆชาติเนี่ย มาทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็ระบุเลยว่าว่าคอบบี้นี่แหละครับเป็นนักเตะที่มีความสามารถมากๆครับต้องการอยากจะทำงานร่วมกันกับเขารวมถึงนักเตะคนอื่นๆด้วยนะครับแต่ก็ นักเตะ อย่างคอบบี้ไมนูใครๆก็อยากจะได้ครับ ทีมชาติอังกฤษอาจต้องรีบนะนะครับถ้าต้องการอยากจะให้ทางด้านคอบบี้ไมนูนี่ติดทีมชาติแกเร็ธ เซาเกตอีกก็เล็งๆอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าแหมในศึกฟุตบอลยูโรอาจจะเร็วเกินไปหรือเปล่ายังไม่น่านะครับที่จะเรียกตัวไปติด เล่นให้กับทีมชาติอังกฤษในศึกฟุตบอลยูโรที่กำลังจะมาถึงนี้แต่ว่าถ้าหากทางด้านคอบบี้ไมนูเลือกไปเล่นให้กับทีมชาติกาน่านี่ทีมชาติอังกฤษก็เสียเลยนะนะครับเพชรเม็ดงามเลยแต่ว่าถ้าหากคอบบี้ไมนูเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษโอกาสลงสนามมันจะเยอะไหมเนี่ยเดี๋ยวรอดูนะครับว่าตัวของทางด้านไมนูกับครอบครัวของเขาเนี่ยจะตัดสินใจยังไงครับว่าจะเลือกเล่นให้กับทีมชาติอะไรครับ อัปเดตอาการบาดเจ็บของทางด้านเมสันเมาส์หน่อยแล้วกันนะครับก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าโอ้โหมีปัญหาการบาดเจ็บต่อเนื่องเลย สมัยที่อยู่กับเชลซีนี่ก็เป็นนักเตะที่ มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับแมนยูก็ไปซื้อมาอีกแล้วเป็นไงล่ะครับมาอยู่กับแมนยูก็เหมือนเดิมนะครับแทบจะไม่ได้มีโอกาสลงสนามช่วยเหลือทีมอะไรเลยนะครับสำหรับทางด้านเมสันเมาส์ เวลาลงมานี่ก็เรียกว่าแหมหลายๆคนก็บอกนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งการเซ็นสัญญาที่ค่อนข้างจะน่าผิดหวังทีเดียวนะครับแหมนี่ยังดีนะว่าตอนนี้เรามีทางด้านคอบบี้ไมนูมาช่วยแล้ว ล่าสุดนะครับเอริกเทนฮากนี่ก็ได้ออกมาพูดถึงอาการบาดเจ็บของเมสันเมาท์นะครับโดยเขาหวังว่าเราจะได้เห็นเมสันเมาท์นี่ลงสนามช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายในฤดูกาลนี้ หวังว่าก่อนปิดฤดูกาลนี้เมสันเมาท์จะกลับมาช่วยทีมได้ งั้นก็ลืมกันไปยาวๆเลยนะครับสำหรับทางด้านเมสันเมาท์โอกาสที่จะกลับมาช่วยทีมครับ แต่ว่าข่าวดีนิดหนึ่งนะครับก็คือเกมที่จะลงสนามพบกับทางด้านเวสต์แฮมนี่แมนยูจะได้ทางด้านอัมราบัตกลับมาจากการรับใช้ทีมชาติโมร็อกโกนะครับนอกเหนือจากนั้นอีกคนหนึ่งก็คือทางด้านวิกตอร์เรนเดรอฟนี่ก็น่าที่จะกลับมาลงสนามช่วยทีมได้นะครับในขณะที่ไทรันมาเลเซียเมสันเมาส์นี่ก็คงต้องพักรักษาตัวไปอีกค่อนข้างจะยาวครับเป็นอีกหนึ่งนักเตะนะครับที่แหมเราลงทุนไปค่อนข้างจะเยอะครับตอนนั้นหลายๆคนก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมแมนยูนี่ไปลงทุนเยอะจังนะครับกับนักเตะที่รู้ๆอยู่แล้วนะครับว่า ค่อนข้างจะเปราะทีเดียวครับแต่ว่าซื้อมาแล้วทำอะไรไม่ได้ครับก็ได้แต่คาดหวังนะครับว่าก่อนจบฤดูกาลนี้เราจะได้เห็นเมสันเมาท์ครับกลับมาลงสนามช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ส่วนสกอร์นะครับคู่แมนยูกับทางด้านเวสต์แฮมนี่รอยคีนกับแกรี่เนวิลครับก็ได้ออกมาคาดการณ์นะครับว่าสกอร์จะเป็นยังไงอ่ะแมนยูพบกับทางด้านเวสต์แฮมครับในขณะที่เอียนไรท์นี่ก็มีอีกปฏิกิริยาหนึ่งนะครับ เอริกเทนฮากนี่ต้องการที่จะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่มีลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต้องการที่อยากจะจบ top four ให้ได้ครับเพราะฉะนั้นจากนี้ไปนี่ ห้ามพลาดนะครับเกมจากนี้เนี่ยโอเคเจอกับเวสต์แฮมนี่ก็ คือเกมแรกนี่เราแพ้เขามานะครับสองประตูต่อศูนย์แต่เกมนี้นี่คือห้ามพลาดเด็ดขาด หลังจากที่เอาชนะทางด้านนิวพอร์ตมาได้นะครับสี่ประตูต่อสองในศึก เอฟ เอ ครับแล้วหลังจากนั้นก็ตามด้วยการที่เฉือนเอาชนะทางด้านฟูลแฮมตันมาได้นี่อย่างวุดวิด รอบนี้กลับมาเจอกันเจอกับทางด้านเวสต์แฮมนะครับที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเตะกันคืนวันอาทิตย์ รอบที่แล้วอย่างที่บอกไปนะครับเดวิดมอยนี่พาเวสต์แฮมเอาชนะแมนยูไปได้สองประตูต่อศูนย์ที่ลอนดอนสเตเดียมครับแต่ว่ารอบนี้แกรี่เนวิลนะครับเจมี่กาลาเกอร์รอยคีนออกมาประสานเสียงเหมือนกันนะครับบอกว่า ผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะสามารถเอาชนะเกมดังกล่าวได้อย่างแน่นอนแล้วสกอร์เท่าไหร่ล่ะนะครับ สองศูนย์ ทางด้านกาลาเกอร์นี่ก็บอก สองศูนย์ นะครับแกรี่เนวิลก็บอก สองศูนย์ ด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าเอียนไรท์นี่คือไม่เห็นด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเขาก็ไม่ได้บอกอะไรนะครับในขณะที่ทางด้านรอยคีน สกอร์ใกล้เคียงกันครับบอกว่าทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะสามารถเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะก็หวังว่าจะสามารถเก็บสามคะแนนในบ้านได้นะครับผลงานกำลังดีนะนะครับหวังว่าคงจะไม่เป็น roller coaster อีกนะนะครับไม่ใช่ว่ากำลังขึ้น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 อยู่แล้วก็ดิ่งปึ้งลงมาไม่เอานะแมนยูนี่แหมวน loop อย่างนี้หลายต่อหลายรอบแล้วครับรอบนี้นี่ขอเก็บชัยชนะอีกครั้งหนึ่งหน่อยแล้วกันนะครับแหมถ้าเก็บสามแต้มได้เกมนี้นี่ความหวังกลับมาเลยนะพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ดังนั้นเอริกเทนฮากนี่ก็ได้ออกมาพูดถึงตลาดการซื้อขายที่เพิ่งจะปิดตัวลงไปนะครับ บอกว่าจริงๆแล้วนี่คือเขาต้องการอยากจะได้ศูนย์หน้าคนใหม่ครับในตลาดการซื้อขายที่ผ่านมา แต่ว่าไม่สามารถจะทำได้ หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่มีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะในตำแหน่งแนวรุกหลายต่อหลายคนนะครับ แต่สุดท้ายแล้ว ไม่สามารถจะซื้อใครเข้าสู่ทีมได้เลยครับ เอริกเทนฮากออกมายอมรับนะครับว่าตอนนี้ก็มีแค่ทางด้านราสมุสฮอยลุนคนเดียวเท่านั้นเองนะครับที่ available ครับ เพราะว่าทางด้านอัลโทนี่มาร์เซียลนี่ก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บ ต้องการอยากจะได้นักเตะในตำแหน่งศูนย์หน้ามาแบ่งเบาภาระของทางด้านฮอยลุน แต่ว่าเนื่องจากปัญหาของกฎ Financial Fair Play ครับ ก็เลยทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ไม่สามารถที่จะไปซื้อนักเตะคนอื่นเข้าสู่ทีมได้ครับ จำเป็นจะต้องขายนักเตะออกจากทีมซะก่อน จึงจะสามารถซื้อนักเตะใหม่เข้าสู่ทีมได้ แต่ว่าเรานี่คือไม่สามารถที่จะไปขายใครออกจากทีมได้นะครับ ก็เลยจำเป็นครับที่จะต้องใช้นักเตะที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้เท่านั้น ขนาดเซอร์จิมนี่ยังไม่สามารถจะช่วยเอริกเทนฮากได้เลยนะครับ รอบนี้ ต้องรอไปครับ ไม่มีทางเลือกนะครับ ต้องรอไปจนกระทั่งถึงจบฤดูกาลนะครับ แล้วหลังจากนั้นค่อยมาว่ากันใหม่ครับ ว่าใครครับมีโอกาสที่จะโดนขายออกจากทีมไปบ้างนะครับ แล้วก็ใครครับที่มีโอกาสจะได้ย้ายเข้ามาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็คงจะเป็นเหมือนที่หลายๆคนเขาออกมาบอกนะครับว่าแมนยูนี่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ก็หลังจากจบฤดูกาลนี้ไปแล้วครับ ก็ มาคอยเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าจะใช้นักเตะที่มีอยู่เนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด แล้วก็หวังว่านักเตะที่มีอยู่นี่จะพาทีมนี่ประสบความสำเร็จให้ได้มากที่สุดครับ และกลับพบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ